สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ของวันที่เก้านะครับวันที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับสีม่วงสีม่วงนะครับนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะอ่ะเรามาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ เมื่อวานนี้เข้าไหม ออกสามสามศูนย์ห้าสาม ให้ห้าหกนะครับเข้าอยู่เนาะห้าสามนะมาด้วยห้าสามก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะวันนี้เด่นอะไรมาดูนะครับหนึ่งสองสามนะครับขอเน้นที่หนึ่งกับสองนะ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งไล่กันไปเลยนะ สองห้าห้าสอง สองหกหกสอง สองเจ็ดเจ็ดสอง สองแปดแปดสองนะครับ ถ้าสามมาก็คู่กับ ห้าหกเจ็ดนะครับห้าหกเจ็ดนะครับเอาเรามาขยายให้มันโตขึ้นนะจะได้เห็นชัด โตไหม โตไหมเออเท่านี้ก็มองเห็นอยู่เนาะ ครับประมาณนี้นะครับ หนึ่งนะครับหนึ่งนะครับห้าหกเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับนะครับ ห้าครับ ครับอ่าเจอแล้วครับ ครับครับเน้นที่หนึ่งนะอันนี้นะครับวิ่งลูดนะครับวิ่งลูดนะ อ่าส่วนสามใครชอบก็จัดไปอันนี้ชุดวินนะครับชุดวินนะครับตามนี้เลยนะครับเน้นที่หนึ่งก็ดูที่หนึ่งนะครับ อืมหนึ่งนะ ครับตามนี้เลยนะครับอ่าลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มครึ่งนะครับอย่าลืมนะสามทุ่มครึ่งสามทุ่มครึ่งครับ ครับตามนี้เลยครับสามทุ่มครึ่ง จดเลยนะครับจดเลยให้เวลาหลายชั่วโมงนะ หมดเวลาแล้ว <laughs> โอเคครับดูไม่ทันเอามือแตะวิดีโอพักไว้เด้อแล้วก็หยุดแล้วก็นั่นนะครับประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับวันนี้มาเด้งๆเลยนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ